ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาเที่ยวเมือง Hamburg จ้ะ มาเที่ยวหม้อง Alster จ้ะ หม้องกลางเมืองเลยพี่น้อง กลางเมืองเลยจ้ะ กว้าง กว้างบ่พี่น้อง งามงามจ้ะพี่น้องเห็นบ่เรือกำลังมา คนหลายหลายพี่น้อง คนหลายคนหลายมาใจกลางเมืองเลยจ้ะพามาเที่ยวพี่น้อง พามาเที่ยว แต่ว่าจักหน่อยสิย่างอ้อม ทางนี้ก็เป็นร้านอาหารเด้อจ้ะทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ถนนช้อปปิ้งพี่น้อง ถนนช้อปปิ้ง นี่จ้ะถนนช้อปปิ้ง ถนนช้อปปิ้ง คนหลายพี่น้องกลางเมืองคนหลายจ้ะ คนเยอะมากวันนี้ เยอะจริงๆ นั่งบ่ เรือออกแล้วพี่น้องเห็นบ่เรือออกแล้ว เรือออกแล้ว ท่าเรือท่าเรือ จ้า พวกพี่ก็เคยลอง
แล้วสอบก็มีแบบนี้แหละ10 กิโลประมาณ
เออ เออ
10 กิโลต่อคน
ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ แค่นี้ก็น้อบ๊ายบาย